สเต็กกระพงทอดพร้อมขึ้นโต๊ะรับประทานแล้วครับ ก็จะเป็นปลากระพงนะครับ หมักเกลือนะครับคลุกเกลือพริกไทยดำคลุกแป้งทอดนะครับ นี่เป็นฟรายนะครับผัก น้ำจิ้มก็จะเป็นมายองเนสกับซอสมะเขือเทศนะครับ แบบนี้ ปลากระพงก็ แล่ ไม่มีก้างเลยนะครับแบบนี้ เดี๋ยวก็จะหมักเกลือกับคลุกแป้ง เอาไปทอด ก่อนที่จะคลุกแป้งนี่เราก็จะต้องโรยเกลือนะครับ แล้วมีรสชาตินิดๆหน่อยๆเนี่ย ตบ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  พริกไทย ตบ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  ทั้งสองด้านเลยนะครับ ด้านหลังก็เกลือ พริกไทย ตบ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  นี่นะครับแป้งขาวชนิดเกล็ดเราก็จะ มาโรยในตัวปลาแบบนี้นะครับ โรย แล้วก็ตบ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  ปลานี่ก็ต้อง ซับน้ำให้แห้งเลยนะครับ โรยทั่วเสร็จแล้วก็ ตบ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  เสร็จแล้วก็ทอดเลย นี่ ทอดด้วยไฟกลางนะครับน้ำมันก็พอดีพอดีโอ้โห ทอดให้สุกเหลืองเลยนะครับ นี่นะครับทอดจนแบบ สุกเหลืองเลยนะครับ แบบนี้ พอเลยนะครับใช้ได้แล้วพอ สเต็กกระพงทอดขึ้นโต๊ะพร้อมรับประทานแล้วครับ วันนี้ก็จะเป็นเด็กชายโฟตตี้แล้วก็เด็กชายนินจานะครับ จาก็ โอ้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 มันไม่มีมีดนะครับก็ใช้ ช้อนส้อมนะครับนั่นแหละครับชำแหละปลาได้เลย อืมนี่นะครับเม้มปากด้วยอ่าฟอตตี้ฟอตตี้ก็ไม่รอนะครับฟอตตี้บอกไม่รอไม่รออ๋ออ๋ออ๋อจิ้มแล้วจิ้มแล้วจิ้มแล้วอืม จิ้มมายองเนสแล้วก็ซอส ซอสมะเขือเทศนะครับอืมยังไงครับยังไงครับยังไงครับ โอ้ร้อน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 ครับ อ่าแมวรอนี่ ผิดหวังแน่นอนนะครับว่าไม่มีก้างนะครับไม่มีก้าง มีแต่เนื้อล้วนๆ อืม อะไรอ่ะไม่มีมันกินไม่ได้ไม่ไม่เหลือไม่ใช่กินไม่ได้ไม่เหลือ คนกินหมดเนี่ย <laughs> อืมนี่มายองเนสนะครับ เอาผักด้วยครับอ่าจะผักผักผักไม่ใช่ปัญหาควับอืม อ่าน้องฟอสครับฝากผักด้วยครับผักผักผัก ผักกับน้องผัก อืมไม่สนเลยนะครับวันนี้บอกไม่สนไม่สน เป็นไงครับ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  โอ้ แมวอด